เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการเปิดยุทธการ ตากพิชิตภัยยาเสพติด ภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 ค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นำคณะสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการเปิดยุทธการ ตากพิชิตภัยยาเสพติดภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด และได้พร้อมใจกันเปิดยุทธการ ตากพิชิตภัยยาเสพติดภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 พร้อมกันทั้ง 9 อำเภอในจังหวัดตาก โดยมีทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง ตามมติการประชุม สมัชชาใหญ่องค์กรสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยเป็นวันที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของการผนึกกำลังของคนในชาติ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไป ปัจจุบันปัญหายาเสพติดถูกกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ มาตั้งแต่ปี 2554 ที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จังหวัดตากจึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดมากยิ่งขึ้นภายใต้กรอบแนวคิด การสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด และใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับยุทธการของกระทรวงมหาดไทย โดยมีมาตรการขับเคลื่อนยุทธการประกอบด้วย ด้านการปราบปรามยาเสพติดได้แก่การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายหมู่บ้าน และชุมชน แพร่ระบาดยาเสพติด การสกัดกั้นและการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดน สำหรับด้านการป้องกันยาเสพติดได้แก่ การป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา การป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ การป้องกันยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน ลดจำนวนผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด ไม่ให้เกิดผู้เสพรายใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนวัยเสี่ยงสูง ที่มีอายุ 15 ถึง 24 ปี และการป้องกันยาเสพติดในหน่วยงานราชการ ให้หัวหน้าส่วนราชการ ตรวจสอบบุคลากรในสังกัดไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน และหากถูกจับในคดียาเสพติด ให้ดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาด ส่วนด้านการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดและผู้เสพยาเสพติด ให้นำผู้ติดและผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดอย่างถูกต้อง โดยเน้นมาตรการบำบัดรักษาในระบบสมัครใจ โดยการนำผู้เสพ ผู้ติดเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูตามมาตรฐาน กระทรวงสาธารณสุข ให้อำเภอร่วมกับฝ่ายปกครองท้องที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการค้นหาผู้ติดและผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้าน และชุมชน เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางด้านความคิดและจิตใจ โดยยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วย รวมทั้งการติดตามหลังการบำบัดฟื้นฟู เพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขต่อไป